สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคม 2563 นะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีแฟนนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ แล้วก็แม่หมอต้องขอโทษด้วยนะที่คลิปออกมาช้านะคะ เนื่องจากว่าติดอุปสรรคนะในเรื่องสถานที่ การบันทึกเทป <laughs> บันทึกคลิปเนี้ยนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะทำให้ทุกอย่างดีเลย์ไปหมดเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ มาดูกันนะความรักความสัมพันธ์ของราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างนะ เดือนนี้นะคะ บรรยากาศโดยรวมตัวตนนะคะ Three of Wands นะคะ ก็3คทานะคะ ในเดือนนี้บางคนอาจจะมีการ เปิดใจนะให้กับคนใหม่ๆนะคะ หรือบางทีมันหมายถึงการขยับขยายในเรื่องของโอกาสการก้าวออกมานะคะ จากมุมมองอะไรที่มันไม่ใช่นะ อันนี้คือตัวตนเรานะคะ เราอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมการงานนอกสถานที่การเข้าอีเวนต์การพบปะสังคมการพบปะกับคนหมู่มากนะคะ เอาใจออกห่างเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เอาไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานมากเป็นพิเศษนะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีแฟนเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ ในใจของพวกเราเนี่ยอาจจะคุกรุ่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ บางคนเองนะเลือกที่จะอยู่ในโหมดของ safe zone หรืออะไรก็ได้ที่ไม่กระทบจิตใจนะคะ อันไหนที่ให้ความสุขมากกว่าก็อาจจะไปสิงอยู่กับในโหมดเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ บางคนอาจจะไปสนใจเรื่องการเรียนหรือการทำงานก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าสถานการณ์อะไรที่มัน รู้สึกว่าไม่ทำให้บาดเจ็บมากก็จะไปอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นมากกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ที่เผชิญหน้านะได้เป็นสองดาบ คุณเริ่มเกิดสภาวะของการลังเลใจโลเลใจเกิดขึ้นละนะว่าจะเลือกทางไหนดีจะอยู่หรือจะไปนะคะ หรือเรากำลังสับสนในคนของเรานะคะ ในโหมดของคนโสดเองนะคะ ก็อาจจะอยู่ในโหมดของการเลือกนะคะ หรือคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจก็ยังลังเลอยู่เหมือนกันนะคะ อยู่ในโหมดของการพยายามตัดสินใจแต่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะ แล้วก็ในตัวของสองดาบเนี่ยอิทธิพลที่เผชิญหน้า เรื่องราวของการติดต่อสื่อสารจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นคนภายนอกหรืออาจจะเป็นคนของเรา ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วทีนี้มันอาจจะมีความอึดอัดใจเนาะที่ผ่านมาเองนะคะ อึดอัดใจค่อนข้างที่จะมาก บางคนเนี่ยก้าวเข้าไปแล้วก็ถอยออกมาไม่ได้นะคะ จากคนคนนี้ จากคนที่เราชอบหรือจากแฟนของเรานะคะ ในโหมดของคนโสดเองนะ อาจจะอยู่ในโหมดของการที่ ยังไม่กล้าที่จะออกจาก เขาเรียกว่าสถานะ status ความโสดนะคะ กังวลกลัวนะคะนะ เลือกที่จะเปิดใจ เปิดตามองไปกว้างๆนะคะ ดูคนทั่วไปนะ Chariot เกิดขึ้นนะ คุณจะมีการเดินทาง ไปเกี่ยวกับเรื่องการงานก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำงานหนักนะคะ ในตัวของ Chariot เอง หรือบางทีมันหมายถึงว่า คนที่เป็นสายนักเดินทางหรือจะมีใครบางคนเนี่ยที่เดินทางเข้ามาพบปะเราอาจจะเรื่องการงานหรือการเรียนก็ได้นะคะหรือระหว่างเดินทางเราอาจจะได้พบเจอใครบางคนนะคะในตัวของชาลีออตที่เกิดขึ้นนะเป็นพญานกอินทรีเลยเนาะนะคะนะต่างคนต่างไปหรือบางทีหมายถึงคนต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคนที่มาจากแดนไกล แล้วทีนี้สถานการณ์ที่เราจะเจอในอนาคตนะคะ สี่ดาบนะเป็นช่วงรักษาบาดแผลในใจนะคะบางอย่างอาจจะดูนิ่งๆบางทีคนของเราอาจจะดูเหมือนนิ่งหลบหน้าหายตาไปนะคะหรือคนโสดเองก็เก็บเนื้อเก็บตัวมากเป็นพิเศษคนที่เราแอบชอบเองบรรยากาศคือบรรยากาศความรักเนี่ยมันจะอยู่ในโหมดของการที่ไป เขาเรียกว่าพักลบเรื่องหัวใจก่อนนะคะดูแลสภาพจิตใจบางอย่างอาจจะยังไม่ใช่จังหวะในเรื่องของไทม์ไลน์ของความรักที่ดีนะคะเป็นช่วงในโหมดของการพักฟื้นนะคะการเยียวยาจิตใจนะในใจของเราเนี่ยคิดถึงแต่ใครคนนั้นอยู่ตลอดเวลานะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนูนะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนที่เราเรียนด้วยกันนะคะหรือคนที่เรารู้จักกันคนที่เดินทางมาจากที่ไกลได้ด้วยเช่นกันนะ Page of Wands อยากจะติดต่ออยากจะพูดคุยเขานะมีแต่คนคนนั้นอยู่ในใจของเรานะคะ ใครบางคนที่อาจจะอยู่ในโหมดของการที่อยากจะ เรียนรู้หรืออยากที่จะเปิดโลกที่จะ รู้จักคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คนโสดเองก็อาจจะอยู่ในโหมดของการเลือกนะคะ การเลือกการดูการพูดคุยการเปิดใจที่จะพูดคุย นะแต่อาจจะยังไม่ได้คิดว่าจะต้องลงหลักปักฐานอะไรกับใครยังไงนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ย ธันวาเองมันยังมีเรื่องยุ่งๆนะ5คทานะคะ อาจจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะหรือมีความคิดที่ขัดแย้งกันนะคะหรือไทม์ไลน์ของเรามันอยู่ในจังหวะของการหงุดหงิดนะเกี่ยวกับคนคนนั้น นะคะมันยังอยู่ในโหมดของการที่ยังไม่ค่อยลงตัวกันนั่นแหละนะในเดือนธันวานะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีคู่มีคนคุยนะคะ นะก็ให้ระวังเรื่องความคิดการขัดแย้งหรือความหงุดหงิดใจที่เราจะ มีให้กับแฟนของเรากับคนที่เราคุยด้วย นะคะ Page of Cups นะคะ คุณอาจจะไปรักชอบใครหรือว่าบางทีคุณอาจจะไปจีบใครก็ได้เนาะที่เป็นคนที่แบบเกรงใจนะเป็นประเภทเกรงใจคนนะคะ แบบบางทีเขาเหมือนรับไมตรีเราไว้นะคะแต่ก็รับไมตรีคนอื่นๆไว้ด้วยเช่นกันนะคะเนื่องจากว่ากลัวคนอื่นจะโกรธนะคะหรือเกรงใจนะคะได้ด้วยนะคะ เขาก็อาจจะยังอยู่ในโหมดของการลังเลโลเลนะคะหรือบางทีความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันเป็นปิ๊งแรกนะคะแต่ว่ามันก็ ไม่ได้เสถียรนะคะ แล้วบางทีอาจจะเป็นประเภทแบบ ถูกชักจูงได้ง่ายหรือรักคนได้ง่ายๆรักคนรู้สึกดีกับคนทุกคนได้ง่ายๆเกินไปอย่างเงี้ยนะคะเจอใครก็รักทุกคนรักทุกคนตลอดเลยอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ Page of Cups เอง ที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีเราไปชอบเด็กด้วยเนาะนะ เด็กบางคน ซึ่งบางทีเขาก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะ ลงหลักปักฐานที่ใครนะคะเหมือนใครมาจีบก็คุยทุกคนประมาณนี้นะก็อาจจะเป็นคนที่คุณชอบไปแพ้ทางคนที่น่ารักนะคนที่น่ารักเหมือนจะเป็นแบบทุ่งลาเวนเดอร์เหมือนจะเป็นใสๆอะไรเงี้ย แต่เขาแบบเป็นประเภทเกรงใจไง นะใครทักมาจีบใครทักมาคุยเขาก็คุยได้ทุกคนนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะตกลงที่จะคบกับใครเป็นตัวเป็นตนหรือเปล่านะคะเหมือนรับไมตรีไว้ทุกคนนะคะเป็นประมาณนี้ แล้วตัวเราเองก็ ราศีสิงห์เองก็เป็นประเภทที่ พอรู้สึกว่ารักว่าชอบใครเนี่ยก็จะรู้สึกโฟกัสนะคะแล้วก็ราศีสิงห์เป็นประเภทใจอ่อนด้วยนะคะเหมือนรักคนได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะทีนี้ใบสรุปได้เป็น Four of Pentacles นะคะสี่เหรียญเก็บกอดนะเก็บกอดเรื่องราวทุกอย่างไว้เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิม คนที่แอบชอบในใจเราก็ชอบเขาอยู่อย่างนั้นนะคะคนที่มีแฟนหรือมีคนคุยนะคะเราก็เก็บกอดเขาไว้อยู่แบบนั้นนะคะในตัวของคนโสดเองก็อยู่ในโหมดของการที่ save ตัวเองพอสมควรนะคะการดูแลสภาพจิตใจอะไรที่ไม่ชัวร์ตัดไปอะไรที่จะมาสร้างความลำบากใจให้กับคุณหรือมาสร้างภาระให้กับคุณคุณก็เลือกที่จะไม่จำเป็นฉันโสดต่อไปก็ได้อะไรประมาณนี้นะในโหมดของราศีสิงห์ที่มีแฟนแล้วที่คบกันเยอะๆนะคะก็อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินมากเป็นหลักด้วย นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มกันนะ ราศีสิงห์นะคะคนที่มีแฟนแล้วนะคะเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะมีแฟนแล้วมีคนคุยแล้วนะคะเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร Hierophant นะคะ Strength นะคะเนี่ย <laughs> ราศีสิงห์อาจจะคบกับราศีสิงห์ด้วยกันเองหรือเปล่านะคะหรือบางคนคบกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้ด้วยเนาะ แล้วก็เจ็ดดาบ ระหว่างคุณกับเขานะคะก็ ตัวเรานะเดือนนี้เราจะใช้สติค่อนข้างที่จะเยอะนะอันไหนนิ่งได้ก็นิ่งแล้วก็บางอย่างอาจจะอยู่ในโหมดของการให้คำปรึกษากันนะคะแล้วก็ราศีสิงห์บางคนอาจจะนั่งสมาธิสนใจเรื่องธรรมะเยอะขึ้นนะคะกับแฟนเราเองนะบางทีเราอาจจะขี้หึงขี้หวงเขาก็ได้นะ หรือบางทีอาจจะต้องแบบเหมือนได้ควบคุมหรืออยู่ใกล้นะคะรวมไปถึงในตัวของแฟนเราเองบางทีเขาอาจจะเป็นคนขี้หึงเราอยู่ก็ได้นะคะเราก็อาจจะอยากควบคุมคุณมันเลยอาจจะเกิดสภาวะของความขัดแย้งได้ด้วยนะคะในตัว Strength เองนะบางทีไทม์ไลน์จังหวะเรื่องงานเรื่องการหรือในเรื่องหัวใจระหว่างคุณและเขาเนี่ย มันประสานกันค่อนข้างที่จะยากบางที schedule เกี่ยวกับเรื่องงานการมาพบเจอกัน ค่อนข้างที่จะชุลมุนอยู่เหมือนกันนะ ก็อาจจะมีเรื่องราวหงุดหงิดใจกันได้นะบางคิวอาจจะไม่ว่างให้กับเราเลยนะอาจจะไปสนใจเรื่องงานนะคะ หนึ่งคทานะคะแต่ก็จะมีการพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกันหรือว่าเขาเรียกว่า เริ่มต้นที่จะพูดคุยกันใหม่นะคะหรือบางทีหมายถึงการส่งเมสเสจการส่งข้อความเนี่ยที่มีให้แก่กันนะคะ7ดาบคุณจะไปไหนหรอนะ แต่ว่าเหมือนราศีสิงห์เองนะอาจจะ เลือกที่จะ ออกไปดูทางใหม่ด้วยนะ7ดาบเพราะว่าเดือนนี้ราศีสิงห์เองจะมีการเดินทางนะ เดินทางพบเจอผู้คนมากมายนะคะที่เกิดขึ้นเนาะ หรือบางทีมันหมายถึงเราไปตามส่องอะไรหรือเปล่านะระหว่างเรากับเขานะคะ มา เพราะว่าราศีสิงห์เองอาจจะเขาเรียกว่ามีสังคมเปิดกว้างใหม่ๆคนรู้จักใหม่ๆที่เข้ามานะคะอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานมากกว่าหรือไปทำความรู้จักกับคนใหม่ๆที่มีเข้ามานะทีนี้มาดูนะคะว่าฝั่งนู้นนะคะเขามีความรู้สึกอะไรยังไงกับคุณนะคะตอนนี้นะ แฟนของคุณคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยนะคะ สี่ถ้วย เขาคิดถึงคุณอยู่นะ เขาคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงคุณแล้วก็บางจังหวะเองเขาก็รู้สึกหวั่นไหวกับคุณเยอะอยู่เหมือนกันบางทีเขาแอบเหงาเกี่ยวกับเราด้วยนะที่เขารู้สึกกับเราเขารู้สึกว่าคือเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูดีเนาะแล้วก็เอาใจใส่นะคะแล้วก็บางจังหวะเองเขาอาจจะคิดว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่แบบเหมือนคิดมากเกินไปนะคะ แล้วก็บางอย่างเองสิ่งที่เขาทำให้อ่ะเขารู้สึกว่าเหมือนคุณยังไม่ค่อยพอใจนะคะแล้วคุณอาจจะเป็นประเภทขี้บ่นหรือเปล่าขี้เบื่อหรือเปล่านะคะแต่ในตัว ของเขาเองน่ะ ตัวของเขาเองก็มีปัญหาอะไรเยอะแยะแหละเนาะนะทำให้ตัวคุณน่ะเข้าถึงเขาได้ยากนะคะบางจังหวะเองน่ะ สิ่งที่ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นอยู่นะ บางทีเขาอาจจะคิดว่าเขาเข้าถึงตัวคุณได้ยากหรือเข้าถึงความรู้สึกหรือมันยังมีอุปสรรคในการที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะแล้วก็เขาอาจจะรู้สึกว่าบางทีคุณก็เหมือนจี้เขาเยอะจนเกินไปนะคะหรือพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ พยายามที่จะ จับผิดได้ไหมนะ ได้ด้วยนะคะ ความรู้สึกเนี่ยเหมือนเขาสร้างกำแพงไว้อยู่ด้วยนะคะเหมือน บางทีเขาเรียกว่าหาข้อเท็จจริงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเกี่ยวกับตัวเขานะคะ สิ่งที่เขารู้สึกเนาะเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนดีนะคะเป็นคนแบบ นิสัยดีอะน่ารักแล้วก็เห็นอกเห็นใจเขานะคะแต่ในบางจังหวะเองก็มันเหมือนว่า บางอย่างมันยังมีอุปสรรคอยู่เนาะนะทำให้การเชื่อมต่อระหว่างคุณกับเขาอะ มันยังไม่ได้ที่จะเชื่อมกัน 100% แล้วทีนี้มาที่คำแนะนำนะคะ ในตัวของไพ่ Oracle ให้กับคนมีคู่นะคะ ใบแรกนะคะได้เป็น trust นะคะ เขาบอกว่าให้เชื่อใจกันนะคะ กับคนคนนี้นะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนที่อยู่ในไทม์ไลน์เราตอนนี้นะคะ ไว้ใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ ไว้ใจในเรื่องราวของความรักนะคะ poise นะคะ ตรงนี้เหมือน ให้เราตั้งสตินั่นแหละนะคะมันไม่ได้แย่ไปซะทุกอย่าง มันอาจจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้น ในเดือนนี้นะคะ เรื่องราวดีๆที่กำลังจะมีเข้ามานะคะ บางทีที่ผ่านมา มันอาจจะมีเรื่องราวไม่ดี หรือเรื่องราวไม่ดี มันอาจจะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่ามวลพลังงานใหญ่มันยังอยู่ มันเป็นเหมือนโชคชะตานะ เป็นเรื่องราวดีๆที่จะถูกส่งเข้ามาหาคุณนะคะ ขอให้เราตั้งสติ แล้วก็ตั้งรับให้ดีๆเนาะในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีนี้มาในหมวดของคนโสดนะคะ คนโสดความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ ขอดูนิดนึง King of Swords นะ The Hermit นะคะ 8เหรียญนะคะ Judgment นะคะ คนโสดราศีสิงห์ก็ทำงานค่อนข้างที่จะเยอะนะ บางจังหวะเก็บตัวได้ด้วยนะคะ หมกมุ่นแต่ทำงานหรือการเรียนก็เป็นไปได้นะคะ แต่คนโสดเองนะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะ คนที่อายุมากกว่านะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นคนที่ ทำงานในธุรกิจเดียวกัน หรือว่าเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันได้ด้วยนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆเติบโตกันไปนะคะ หรือมันเป็นบางจังหวะที่ต่างคนต่างไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินเรื่องเงินเรื่องทองตัวเองมากกว่า แต่ตัว Judgment มานะคะ จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ บางทีเดือนนี้อาจจะมีใครเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ คนที่ตามกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ก็ลองสังเกตดูให้ดีๆนะจ๊ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกโชว์แบบหวือหวานะคะ แต่ก็ลองให้สังเกตดูดีๆ ทีนี้นะคะ มาดูนิดหนึ่งสำหรับคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร <laughs> ใบเดิมเลยนะ King of Swords Strength นะคะ ราศีสิงห์อีกแล้วอะ <laughs> บางทีราศีสิงห์อาจจะชอบราศีสิงห์ด้วยกันเองก็ได้นะคะ หรืออาจจะชอบชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะ The Moon นะ บางคนอาจจะอยู่ในโหมดของการที่ไปชอบ ชาวราศีมีนลัคนามีนหรือเปล่านะคะ Five of Cups กับคนที่เราแอบชอบมันยัง มันยังยุ่งยากอยู่เนาะมันยังไม่ค่อยลงตัวนะคะแล้วก็อยู่ในจังหวะของการคิดมากคิดวนคิดซ้ำบางทีดราม่าเราดราม่าไปเองด้วยนะคะความชัดเจนในเดือนนี้อาจจะยังไม่มีด้วยนะคะแล้วก็ บางอย่างเองเราอาจจะยังยึดติดเราอาจจะยังรู้สึกเสียความรู้สึกกับคนคนนี้อยู่นะคะบางทีที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยเหมือนให้ความหวังเราเยอะนะคะทีนี้มาเดือนนี้เองเหมือนปิดทุกอย่างปิดกั้นทุกอย่างเลยเนาะแล้วตัวเราเองก็วนซ้ำกับคนคนนี้นะยังถอยออกมาจากคนคนนี้ไม่ได้เลยนะ ความรักมันทำให้คนตาบอดนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะ ก็ไงก็สู้ๆนะจ๊ะ มาที่คำแนะนำนะในส่วนของไพ่ Oracle นะให้คนโสดนะคะใบแรกนะคะ Worth Waiting for นะมันคุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะขอให้อดทนนะอดทนรอนะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสมในเวลาที่ใช่นะคะ ต่อมานะคะ to be fair นะ ทั้งคู่ต้องมีความแฟร์ต้องมีความยุติธรรมให้แก่กันและกันเนาะ นะคะ เราให้เขาเขาก็ต้องให้เรานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเหมือนแบบถ้าเรารับจากเขานะเขาก็ต้องได้รับอะไรบางอย่างจากเราด้วยนะคะ to be fair บางทีระหว่างเรากับเขาอาจจะต้องได้เปิดใจที่จะพูดคุยกันนะคะเราต้องได้เปิดเผยความรู้สึกหรือพูดคุยหรือรับฟังความรู้สึกของเขาด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกอะไรยังไงกับเรานะคะต่างฝ่ายต่างรับฟังซึ่งกันและกันไม่ว่าจะถูกใจเราหรือไม่ถูกใจเราอะแต่เราก็ต้องเหมือนแฟร์ที่จะยอมรับในสิ่งที่เขาคิดหรือความรู้สึกของเขา ที่เกิดขึ้นนะคะ นะบางทีถ้าเป็นช่วงจังหวะเปิดใจนะเราก็ต้องกล้านะเรากล้าที่จะรักเราก็ต้องกล้าที่จะทุกข์ได้ด้วยนะคะเพราะบางทีคนที่เราไปแอบชอบหรือคนที่เราคนโสดนะบางทีคนที่เราไปแอบชอบเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ชอบเรานะแต่หมายถึงว่าคือในเมื่อเราได้ฟังแล้วเราจะได้รู้ว่า คนนี้มันจูนกันไม่ติดคนนี้มันไม่ใช่นะเราจะได้แบบเหมือนไปป้ายหน้าอย่างเร็วนะคะบางทีรอแอบชอบพี่เขามา10 ปีแล้วอะไรเงี้ยยังไม่ได้บอกเลยนะคะมันก็เสียเวลาเนาะแล้วก็คนโสดราศีสิงห์เองนะก็อย่ามัวแต่เก็บตัวเองนะคะคุณต้องแฟร์ให้กับคนรอบข้างหรือคนภายนอกหรือแฟร์เกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะ อยากมีคู่อยากมีแฟนนะก็ต้องเหมือนขยันเชื่อมความสัมพันธ์หรือเปิดมุมมองความสัมพันธ์หรือเปิดเขาเรียกว่าเปิดเรื่องราวส่วนตัวของคุณแชร์หรือแชร์ความรู้สึกหรือว่าแชร์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ งานอดิเรกสิ่งที่เราชอบทัศนคติของเราเนี่ยให้กับคนภายนอกได้รับรู้ด้วยนะคะบางทีมันเป็นการเหมือน จูนพลังงานกันเนาะบางคนเขาอาจจะชอบคนในรูปแบบของคุณเนี่ย เขาอาจจะชอบคุณ คนที่เป็นลักษณะรูปแบบของคุณบางทีเขาอาจจะยังไม่ได้รู้เนื้อแท้ของคุณนะคะว่าคุณเป็นคนมุ้งมิ้งขนาดนี้เลยเหรอหรือคนเป็นคนที่แบบ แมนๆไม่คิดมากหรือเป็นสายนักกีฬาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราต้องเหมือนแชร์เรื่องราวเหล่านั้นออกมาด้วยนะเปิดเผยเขาเรียกว่าเปิดเผยเรื่องราวของเราให้คนอื่นเขารับทราบด้วยนะคะนะแล้ว มันก็จะมีคนแบบเหมือนลักษณะเดียวกันที่ชอบในแบบเราเนี่ยที่เขาจะเข้ามาพูดคุยหรืออะไรก็ตามนะคะรวมไปถึงคนที่เข้ามาเขาก็ต้องแฟร์ที่จะ บอกเรื่องราวของเขาด้วยนะคะถ้าเกิดเจอประเภทอมพนำไม่บอกอะไรเงี้ยนะโดยเฉพาะในเรื่องราวความสัมพันธ์นะอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะคนโสดบางทีอาจจะ อันนี้ต้องระวังเนาะบางทีอาจจะมีคนที่เขามีคนอื่นอยู่แล้วนะคะหรือว่าเขาคบกับใครหลายคนคุยกับใครหลายคนตัวเลือกเยอะเหลือเกินอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้ให้ความแฟร์กับเรา เลยนะคะดังนั้นสิ่งนี้ก็ต้องเก็บไปคิดเยอะๆเนาะโอเคขอบคุณชาวราศีสิงห์มากๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะติดขัดอะไรขอให้ผ่านไปได้นะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ